ผมว่ามุมกล้องมันแปลกๆป่ะ
ไม่แปลก
หรือไม่แปลก
มุมนี้เท่นะ
<laughs> ผมว่าแปลกๆผมอยากหาที่วางอะตอนนี้
ถือไว้ถือไว้ฝึกไว้โอ้โหเล่นกล้ามมาตั้งนานจะมาถืออะไรไม่ได้เลย
อ่ะ ถือ โอ้โหหนักกว่าเดิมอีก
เอาเองบอกให้พี่ถือ
เฮ้ย
มา
ผมถือเองดีกว่า
เอาไปถือให้เดี๋ยวถือให้
จะนั่ง
นี่เราไปกินข้าวกันมาแล้วเราก็กลับมาเซ็นโปสเตอร์เสร็จเรียบร้อยครับ
ได้ครับ Yeah
เย่เย่เย่
เซ็นโปสเตอร์เสร็จเรียบร้อยรอเจอทุกคนพรุ่งนี้นะฮะ
วุ่นวายจังคู่นี้เย่ Santa with me เย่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 
Yeah Santa here
Baby Santa
Santa here เมโลนี่เพิร์ด
Hello Santa
เมโลเพิร์ด
สวัสดีครับ
อันนี้ฮะ
คือหลายคนแบบคิดถึงพวกเราแล้วตะกี้เห็นก็เลยคุยกับน้องว่ามาไลฟ์ดีกว่า
ผมเห็นด้วยเห็นคนแคป
แคปอะไรนะ
ภาพคู่เรา
ว่าพูด
ที่ติดมาจากพี่จู
เหรอ อ๋ออยู่ในกล้อง ดูน่าสงสารเกินก็เลยมาไลฟ์ดีกว่า
อะไรด้วยกัน
เฮ้ยเหลือ 4% เอา power bank อยู่ไหนวะของพี่
อยู่
ดูหน่อย
นี่
โหแล้วเองเปิดแล้วเองไม่ดูเลย
ผมเปิดอย่างเดียวแล้วพี่
แบตเองเหลือ 4%
เดี๋ยวผมเปิดแล้วพี่ตามแล้วกันคราวหลัง
มาในฝรั่งเศสอยากไปมากครับบองชู มากะลอง ถือว่าเป็นฝรั่งเศสอยู่
ได้อยู่
ความรู้สึกใช่
แปลกๆมันไม่ได้นอนดิพี่วันเนี้ย ก็เลยชัด
นี่เดี๋ยวพวกเรามีคอนแฟนคอนนะครับ
ครับ
อีกกี่เดือนอีก2
ใช่
เดือน
2 เดือน
ช่วงนี้คือกำลังแบบเริ่มวางแผนกันแล้วว่าอยากจะทำอะไรบ้าง
ใช่ครับผมมีคุยวางแผนไว้แล้ว
จริง
ก็ เดี๋ยวรอดู
ใช่ถ้าแบบอยากใครแบบอยากให้ทำอะไรก็บอกพวกผมได้นะ
พิมพ์คอมเมนต์มาได้ฮะ
อยากให้เพิร์ต้าตลกไหม จริงนะเราขายหล่อมาเยอะเลยนะ
ใช่จริงๆผมก็ไม่ใช่คนตลาด เฮ้ย
แน่
ตะเลิด
แต่เลย
เฮ้ย
โอ้ ไอ้นี่ผมจำได้อันนี้มันคือวันที่เราถ่ายอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ
ไอโอยโอย
โออิชิ
โอยชิใช่
ถ่ายโออิชิแล้วก็โอ้โหกว่าจะผ่าน เธอคิดดูเพิร์ต้าเป็นคนไม่ตลกนะ
ใช่
เราขายหล่อกันนะ
ใช่เพราะเราเป็นคนตลาด
ใช่ ใช่ yellow
สีเหลือง
แล้วอะไรต่อ
มะม่วง
มะม่วงอีโต้
แมงโก้ โอ้โห
โคตรมั่ว
อี โต้อะ
อีโต้มีดเนี่ย
เล่นมั่วไปหมดเดี๋ยว
อะไรยังไงดิ
อยากให้โฟกัสตรงนี้
เนี่ย
ให้ทุกคนโฟกัสอันนี้คืออะไร คาบเลยเนี่ย ผมเห็นมันสักพักแล้ว
ทาแป้ง
อ๋อ
ทาแป้งหรือแป้งเป็นก้อนเลย เอ้ยเดี๋ยวพี่มีอะไรจะให้เองกินเดี๋ยวเราไปลงไปซื้อกันดี
เหรออะไร
ใช่ คือเพื่อนพี่ ปอน เคยกินมาก่อน มันเป็นอะไรอร่อยมาก
ถั่วเน่า
ต้องลอง เดี๋ยวออกให้เลยเดี๋ยวออกกันให้จริงจริง
จริงเหรอ คือทุกคนต้องเล่าก่อนพี่ปอนชอบถั่วเน่ามาก
ครับ ชอบถั่วเน่าซื้อไปฝากแกได้นะ
เออ
ตาปอนเนี่ย เขาพูดเหมือนอายุเยอะ
แต่เอาจริงๆเราสองคนดู ก็สบายดีนะพี่
ทรงนี้เองเหมือนคนญี่ปุ่นจริง
ผมแก่
ไม่ <laughs> จริง
พี่ผมเหมือนคนญี่ปุ่นยัง
เอ้ยแล้วผมพี่ตะกี้มันขึ้นมาได้ไงอะไรนะ เหมือน
ของพี่ก็ได้อยู่
เออ อะไรวะเนี่ย
ของผมก็ได้อยู่
<laughs> ไม่ดีดีไม่ต้องแบบนี้นี่
พี่
เอ้ยอย่าไปนั่นอย่าไปหยองมัน
อย่า
มันเท่จริง
หย่องเลยก็ดี
หยอง
แต่ช่วงนี้เราสองคนผมยาวมากเลยอะ
ยาวมากไม่มีเวลาไปตัดเลย
ใช่
แต่คุยกับน้องนะอวยกันเองอะว่าแบบเฮ้ยเท่
จริง
เฮ้ยเอ็งเท่เว้ย แล้วผมยาวแล้วมันเท่
พี่ก็เท่
เดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่จับให้ถือกล้องไปตั้งไป
โอเค
เดี๋ยวผมให้
โอ้โห โหส่งอะไรวะเนี่ย
ใกล้
เอาไกลไกลไปไกลไกลไปไหนโอเคโทษ ใครส่งเสียง พี่จูไปไหน
พี่จูอยู่ในห้องเขางอนผมเลย
จริงเหรอ
ผมไปเซ็นแล้วไปเลอะเตียงเขา
ปากกาเลยเหรอ
คือมันเยอะมาก แล้วไอเราก็เอ้ยปากกาเราก็วางไว้อยู่ใช่ป่ะคือกำลังจะหันไปหยิบอะไรสักอย่างนึงหันมาเฮ้ยปากกาหายไปไหนวะอ้าวไม่เป็นไรเปิดแท่งใหม่แล้วสรุปมันไปอยู่ข้างล่างของแผ่นโปสเตอร์
แล้วก็
แล้วก็ไอพี่ฟอสก็โยกไปโยกมา
แล้วก็คือเละ
เละเทะไปหมดเลย ใช่
ก็สมควรแล้วแหละที่
จริงเลย
ได้เซ็นโปสเตอร์อยู่ข้างหน้าห้อง
แล้ว จริงๆเดี๋ยวมันต้องมีคลิปออกมาแหละแล้วเสร็จปุ๊บพี่จูบอกว่าพวกเองออกไปเซ็นข้างนอกแบบพูดเล่นๆ
อืม
พวกผมมันไปนั่งเซ็นกันอยู่ข้างหน้าห้อง
เออ
ตรงระหว่างทางเดินแบบทางเดินห้อง แต่เหลืออยู่นิดนึงไง
ใช่ผมเห็นแล้วเพราะว่า
บอก กูจะอาบน้ำแล้วมึงออกไปให้หมด
จริงเหรอแล้วผมโทรไปไม่รับด้วยนะ
อะไรโทรไม่รับ
โทรไปไม่รับด้วย
งอน
คือผมเดินไปเดินเล่นมาแล้วเดินขึ้นห้องมา จะเดินเข้าห้องแล้วเห็น
คือพี่จูมันน่าจะมีความแบบความสะอาดกับเตียงนอนอ่ะและไอพี่ฟอสมันเอาหมอนเดี๋ยวนี้ใช่ป่ะตั้งไว้แล้วก็เซ็นโปสเตอร์นี่เซ็นนี่แล้วเท้าก็แบบยังไม่ได้อาบน้ำ
อืม เออ อืม <laughs>
<laughs> สงสารไอพี่จู
เออ เออ ก็ดีแล้วที่มาออกมาเซ็นข้างนอก
ก็สมควรแล้ว ไปนะเซเว่นหน่อยเอ้ยไปข้างล่าง
ไปไป
ไป ไม่ต้องเปลี่ยนชุดใช่ไหม
ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร
ชิวๆเนี่ย อย่าไปคิดเยอะได้
อยาก ให้ทุกคนเห็นสภาพผมตอนนี้
เรามันต้องไลฟ์ฟรี
ผมโอ้โห
เดี๋ยวมาถือให้
อันนี้พี่ใส่เสื้อฮู้ดใช่ปะโอ้โห กางเกงช้างซะด้วย
น่ารักเลย มาคุณหนูต้าไป
โอ้โห
ไปคุณหนูครับ
โทษนะ คุณหนูแต่งตัวไม่น่ากับผมเลย
เอามา
คุณพี่แต่งตัวไม่น่ากับผมเลย
เฮ้ยโทรศัพท์มันไปหยิบเนี่ย
ไปหยิบโทรศัพท์มา คือ ไลฟ์นี้ชิลมากอะพี่
โคตรชิล
มันไม่มีอะไรจะ life is free ขนาดนี้เลย พวกเรามัน โซ
ผมได้ตุ๊กตามาเยอะมากเลยขนาดผมยังไม่ทันเริ่มงานเลย
เออ
เองก็ได้มา
ใช่
เยอะมาก
ได้แบบเป็นสุ่มมาก็มีเป็นตุ๊กตาเป็นตัวก็มี
เต็มเตียงหมดเลย
เออแต่พี่เพิร์ธชอบตุ๊กตาใช่ไหม
ก็รู้เหมือนกัน
ใช่ไหมล่ะ
เองก็ชอบเหมือนกัน เบบี้ต้า
ไม่นะผม
คือผมจะบอกให้เบบี้ต้าเขาชอบ
ทุกคน
Hello Kitty
เบนเทนมาให้พี่เพิร์ธได้นะครับผม
ต้าเขาชอบ Hello
เอาจริงๆเบนเทนเมโล My Melody
ฉันเลย
ชั้นหนึ่ง
รีวิวตัวฉันว่า
ชั้นหนึ่ง
รีวิวตัวฉันว่า
เอ้ยทุกคนครับ ทุกคน จะ อย่าบอกนะว่า
หายไปตั้งแต่แรก ใช่ไหม
รอ ทุกคนครับ กลับมายัง ทุกคน
จะบอกนะว่าหายไปตอนโรงแรมอะ
ผมหายไปกันตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย
ผมพูดเยอะมากเลยนะเมื่อกี้
ผมพูดกันเยอะมากเลยนะทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไอ้เนี่ยโถเน่าอยู่ไหน
เดี๋ยวเราไลฟ์หายไปตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย อะไรอะ หายไปตั้งแต่เข้าลิฟต์พี่
ผมพูดกันนานมาก ผมไปอยู่กันอยู่กลางสี่แยกมา
ไปอยู่กันกลางสี่แยกแล้วพูดกันเยอะมากโอ้ตายแล้ว
อันนี้พูดจริงไหมเนี่ย โอ้โหเอาอิงไม่เปิดเน็ตไง
โอ้โห
นี่ผมจะรีวิวต้าก่อนเมื่อกี้พูดตั้งนานตะกี้ว่าแบบไลฟ์อยู่
อ่ะ อีกรอบเนาะเอาอีกรอบใช่ไหม
หาที่เล่าไหม
คือขอเล่าก่อนทุกคน ตอนแรกอ่ะผมอยากแค่มาไลฟ์ที่ห้องเล่นๆชิวๆมาพาลงมาเซเว่นเลย เอาก็ได้พี่
ถั่วเน่ามันไม่มีอะตกหายไปวะ
yes ไม่มีถั่วเน่า <laughs> ขอให้ไม่มีขอให้ไม่มี เรากำลังทำภารกิจหาถั่วเน่ากันอยู่ครับทุกคน ตอนนี้ พี่เบิร์ดอยู่ไหนเนี่ย เจอปะ
พี่ว่ามีสรุปว่าเราหายไปตั้งแต่ลิฟต์เลย
ใช่
โอ้โห
โอ้ยโอ้เข้าเลย
ต้า Hello Kitty
เราหายไปตั้งแต่เข้าลิฟต์พี่ ค้าง น้อยอ่ะ น้อยอ่ะ แต่ไม่มีใครไม่มีถั่วเน่าตอนนี้
เออแล้วตกไปไหนอะ
หรืออันนี้ไม่มีเปล่า
เฮ้ยเอาไอ้นี่มาอันนี้เลย
ได้
นั่นแหละ
ก็ได้
เอาปั้นเอาปั้น
เอาปัน
โอ้ไม่มีนัตโตะเลยเดินหาทั้งโตเกียวเลยบอกเลยคืนนี้ไม่นอน
ไม่มีนัตโตะ เดินคนเดียวนะพี่ ผมไม่เดินกับพี่นะ <laughs> ตายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวมันมาสามแพ็คเลยทำไงวะ
มันมีได้ยังไงนี่เอาไปแจกพี่จูพี่ฟอส
เออเอาเก็บไว้กัน
เออ
เอาอะไรเลยเดี๋ยวพี่หยิบให้
แล้วผมต้องกินกับพี่จริงๆใช่ไหม
พี่ไม่กิน
โอ้โห เอาคนละคำคนละคำกับผมดิมาดิ ผมไม่เอาอะไรพี่ผมกินอันนั้นกับพี่พอละ เฮ้ยจริงจังปะเนี่ย โซเดียมนะเว้ย
ไม่เป็นไร อย่าไปซีเรียสนะ
Life is free
เอาน้ำไป
น้ำ ไม่เอาอ่ะเอ้ยผมเอาแซนด์วิชดีกว่า ทุกคนคงงงนะฮะว่าตอนนี้เรากำลังไลฟ์ทำอะไรอยู่ เรา กำลังไลฟ์ซื้อของในร้านสะดวกซื้ออยู่ครับ ก็ ถามว่ามาจุดนี้ได้ยังไงผมก็งงเหมือนกันนะฮะเพราะว่า ตอนแรกที่คุยกันไว้คือจะไปไลฟ์ที่ห้องนะฮะ แป๊บเดียว นะ ไปไปมาๆก็ มาหยุดอยู่ที่หน้าแซนด์วิชแล้ว
เอาเลย
เอาแซนด์วิชอย่างเดียวพี่ ไป
เค้กหนึ่ง
เย่ โทษนะ คุณหนูไม่แต่งตัวไม่นัดกระหม่อมเลยอ่ะ คุณหนูแต่งตัวไม่นัดกระหม่อมเลยใส่เสื้อฮู้ดใส่กางเกงใส่รองเท้า <laughs> แล้วตัดภาพมาที่ผมเสื้อยืดเกงช้าง slipper ไหนไหนคุณมีอะไรอยากจะพูดไหม ไหนหลอกผมมาเนี่ย
Love you ตาตา
<laughs> ขอบคุณนะ
โอ้โหเราหายไปนานมากเลยที่เราพูดกันอยู่หน้าสี่แยกอะไรก็ไม่มีเลย
ก็ไม่มีเลยพี่สักพักนึงเลย <laughs> พูดเยอะนะ
ไอ้ตาไม่ยอมเปิดเน็ตด้วย
โอ้ยพูดเยอะด้วย
อ๋อ thank you ありがとうございます
อะไรนะ สมา
บอกว่าจะเอาโทรไหมครับ
ตลกจริงๆเลย แต่เอาจริงๆที่ญี่ปุ่นนี่ feel ดีมากทุกคน ยังคุยกับพี่เพิร์ดอยู่เลยไป เรียบร้อย
เดี๋ยวนะ
ช่วยถือไหม
ไม่เป็นไร ดูบรรยากาศมันดีจัดเลย
ดีมาก คือไปตรงไหนก็สามารถถ่ายรูปได้
ใช่
เอางี้
เมื่อกี้ <laughs> มีคนญี่ปุ่นยืนอยู่ข้างๆแล้วต้านี่บอกเลย
นี่
โชว์รองเท้าดิโชว์นิ้วโป้งโชว์นิ้วโป้ง นิ้วโป้ง นิ้วโป้งตาต้าท้าลมนู่น
แหม
นี่
โคตรแย่ ก็เดี๋ยวบอกตอนแรกจะมาไลฟ์เฉยๆไลฟ์เฉย
สรุปว่าเห็นพี่ปลอมตัวเอง
ๆฮะยังไม่เห็นเอาใหม่เอาใหม่
ปลอมตัว
เอาปลอมตัว นี่
มันก็มาด้วยกันได้
นี่ใครเนี่ยใครเนี่ยเฮ้ย
เพิร์ด
อ๋อเพิร์ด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 
เพิร์ด นี่เราหาที่นั่งกินนะโตะเลย
อ่ะ สรุปผมต้องกินใช่ไหม
ต้องกิน ของดีอ่ะนี่พี่ไม่ปล่อยน้ำผัก
โอ้โห ไปไหนเนี่ย
ยืนตรงเนี้ย
นั่งกินตรงนี้ไหม ยืนด้วย
ยืนกินเนี่ย
อ๋อยืนกินโอเคได้
แต่ต้าสัญญาห้ามอ้วก
แต่มีที่นั่งกินนะ ได้สัญญาสัญญาสัญญา
โอ้ยปอนไอปอนเนี่ยไม่ยอมกินเลยเนี่ยตอนพี่กิน
จริงเหรอ
จริง
แล้วอันนี้คือพี่ชอบหรือพี่ไม่ชอบ
อะไรนะ
พี่ชอบหรือพี่ไม่ชอบ
ไม่คือชอบมากกินได้ไปเราข้ามถนน
ยืนตอนแรกจะยืนกินจะข้ามถนนข้ามอะไรวะ
งง
ไปไปไป ไปกับพี่ได้ตลอด
แต่บ้านเขาสวยจริงหมายถึงว่าแบบแสง
สวยมาก
แสงขนาดแสงกลางคืนอะแสงจากไอ้หลอดไฟอะ
ใช่
เวอร์ไปว่ะ
แต่ว่า มันสามารถถ่ายรูปได้ทุกตรงเลยอะ
มุมสวยหมดอะสะอาดมาก
ใช่บ้านเมืองเขาสะอาดจริง
นักตกตาตา
อันนี้เพิร์ต้าไม่ใช่เหรอต้องกินด้วยกันไม่ใช่เหรอ
เออไม่เป็นไรวะ
นัตโตะเพิร์ต้า
วันนี้พี่ให้เองเป็นพี่ต้าเลย
โอ้โห
ไม่เป็น Hello Kitty Hello Santy มาเนี่ยไม่เอา
แหม แหม
โอ้โหแค่กินอะแค่กินก็ดีกันอย่างนึง
อ๋อ ดม
ว่าแต่มันเปิดไงวะนี่
ทุลักทุเลมั้ย
อือหือ
อือหือ
เก็บไว้
ผมช่วยไหม
ยัดให้หน่อย
เดี๋ยวยัด
โอเค ใส่ซอสไป
เพิ่มความแย่ เอาอันไหนอร่อยกว่า
เรากลับไปตรงแสง
อันไหนอร่อยกว่าถ้าใส่ซอสหรือไม่ใส่ซอส
อะไรนะ
แล้วใส่ซอสหรือไม่ใส่ซอสอร่อยกว่า
คือใส่ซอสมันก็อาการดีขึ้น
อาการดีขึ้น
อาการดีขึ้น
งั้นลองกินแบบไม่ใส่ซอสก่อน
จะให้เจาะเนี่ยเดี๋ยว
เออปึ๊บ
เจาะ
เสร็จปึ๊บ
ดึง
ไงต่อ
นี่
อ๋อแล้วก็ดึงถุงออก แล้วก็เอาซอสออกก่อนปะ
ทุลักทุเลเหมือนกันนะเลย
ที่วางดีๆมีไม่วางข้างหลัง
โอ้โหโชยุหกใส่ปากพี่โคตรเค็ม เฮ้ยแต่มันก็ไม่แย่นะอร่อย
แค่โชยุไงพี่
แค่โชยุ
กินแค่โชยุได้ไหมล่ะ
ไม่แต่คนญี่ปุ่นเขาบอกว่ามันจะนัวๆ แต่คนไทยนี่ไม่รู้
ไม่รู้ ผมคนไทยครับพี่
อ่ะ แค่นี้แหละ
ดึงออกไม่หมดด้วยนะ
เริ่มแล้วเริ่มก่อตัวไว้
ผมน่ากลัวมาก
คนดู 16,000 เลยเหรอ
สวัสดีนะครับ 16,000 คนกำลังดูพี่คนนัตโตะอยู่ตอนเนี้ย อ่ะ แล้วพี่กินด้วย
อะไรนะ
คนเสร็จแล้วกินแบบอูมามิ
เอ้ยมันก็ไม่แย่ต้า
จริงเหรอ
หอมหอมจริงๆเขาบอกว่ากินกับข้าวมันจะอร่อย
งั้นลองเลยไหมพี่
อ่ะ
พี่ลองเลยอ้ำ
เองก่อน
อ้ำก่อนเลยพี่อ้ำ อ้ำก่อน อ้ำพี่ก่อน
มามีคนเขินเลย เราแพ้เลย สมัยก่อนพี่ไม่ได้เลยมันถ่ายวอล์กเลย
ไม่ได้ใช่ไหม
ได้ครับนี่ครับ
ไม่แล้วอันนี้พี่กำลังเนียนอยู่
คือแบบไม่ได้
คนละครึ่งคนละคำคนละคำ
โอเค ตาชูปุ๊บพี่ชูตามเลยอ่ะ หนึ่งสองสาม เคี้ยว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  เคี้ยว เคี้ยว เคี้ยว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 
โอ้ย
อร่อยอ่ะ
เหลือ
เคี้ยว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  คืนคืนคืน คืนตาตานี่นี่ตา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  เป็นไง หอมไหม ครั้งแรกเนี่ยครั้งแรกเหมือนกัน มันเป็นไงรู้
ผมอยากบ้วนน้ำลายทิ้งเลยเหรอเนี่ย
ไม่แต่บางคนชอบคือชอบเลยนะพี่
หรอ
ใช่
ใครชอบ
แต่พี่ไม่แล้วหนึ่ง
อ่ะพี่ลอง แหม
น้ำมีน้ำอยู่ในนี้มีชาเขียวอยู่ มีซื้อมาเผื่อไว้
โอ้ขอบคุณนะพี่
เอาขนมกิน
ซื้ออะไรที่มันพอกินได้มาให้ผมด้วย
Hello Santy
โอ้โห
คนดู 18,000
มันเกินคำบรรยายอ่ะพี่เมื่อกี้
ดูเพิร์ต้ากินถั่วเน่ากันตอนนี้
พี่มันเกินคำบรรยาย
เหรอมันหนักเลย
มันหนักเลยพี่อ่ะพี่มา ผมว่าแค่อธิบายอย่างเดียวอ่ะ
โอ้โห
คือพี่อ่ะไม่เข้าใจหรอก
แล้วเองบ้วนลงไปในนั้น แล้ว เองจะตักขึ้นมาให้พี่กินต่อไอ้เชี่ยนะ
อุ้ย
นาโตะแม่ง
เพื่อนเหรอ
แม่งเต็มกางเกง
อุ้ยเย่ เย่ อ่ะพี่ผม
เหม็นจริงจ้ะเหม็นเสื้อมีจำกัดด้วยเอามาน้อยมาก
ต้องใส่อีกปะเนี่ย
ไม่ได้โทรศัพท์ใครเนี่ยโทรศัพท์ตาเลยถือไป
เดี๋ยวไม่เราเสื้อนี้ต้องใส่ต่อไหม
เอามา อะไรนะต้องใส่ต่อเพราะมีจำกัด
ผมเอามุม
อันนี้ คำนี้เพื่อนน้องชายผม
ผมเอามุมที่ไม่โดนเลยพี่ไม่โดนที่ผมบ้วนลงไป
เอาเล็กๆๆสักคำ
เฮ้ยเขียวอ่ะเขียว เฮ้ย เฮ้ย กลืนเหรอ
กลืน
เฮ้ย
อันนี้
What
ดี
เฮ้ย คนจริง ทำไม่ได้วะ
โดนบ่อย โดนบ่อยตั้งแต่เด็ก
ใช่เหรอเดี๋ยวผมลองอีกคำหนึ่งดิ
มันไม่แย่ถ้ามันกินข้าวกับไข่ที่เรากินกันตอนเย็นอ่ะ
เหรอ
มันไม่แย่
ผมลองเคี้ยวด้วย
ลองเคี้ยว เยอะๆเยอะๆต้าเยอะๆ อีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอ้ยทุกคนไม่ไหว
สงสารน้อง แล้วดูชุดแก พร้อมนอนอ่ะกางเกงช้างกางเกงช้าง
เฮ้ยแล้วหยุดซูมดิ โอ้โห นี่ก็แผนกล้องมาจังเลย
เอามุมนี้ต้าชอบมุมวัยรุ่น
โอ้โหมุมวัยรุ่นเลยไป 2K เลยเนี่ย เอ้ยพอแล้ว
เฮ้ยแปลว่าคนไม่เห็นตอนเองนั่งอยู่ในลิฟต์แน่เลยแบบ
ไม่น่าพี่
แล้วแบบโอ้โหเซ็งเลย เธอพลาดช็อตเด็ดมากๆทุกคน เปิดไฟกันอย่าเพิ่งถ่ายรูปเก็บอุ้ยมันเหนียวมือมากเลยมันเหม็นสุดเลยอย่าไปจับเลยนะ
อย่าพึ่งดีกว่าแหมแต่จับโทรศัพท์ผมสั่นเลย
ฝั่งนั้นคนเยอะมาก
ฝั่งนี้ ไปพี่
กลับมาเถอะ
ไปกลับกันเถอะ ถึงเวลาแล้ว พอแล้วเลิกจับแล้วนะ โทรศัพท์ผมอะ
เอาไป นิ้วบนนี่มี3 นิ้ว
เลิก อ๋อ
ได้อยู่ไอ้นี่ตาชอบ
ขอบคุณนะครับแต่ว่า
โคตรชิว
เฮ้ยพี่มันข้ามไม่ได้ตรงนี้
อะไรนะ
ข้ามตรงทำอะไร พี่เอาไป
ค่อยๆดูแล้วอ่ะไม่เป็นไรจ้ะเอาน้ำมาน้ำ
ไม่เอา
แต่น้ำตกไม่เอาเลย
นัดตัวอยู่
น้ำตกเอาไปเก็บ
อ๋อไม่เอานะ
น้ำตกเดี๋ยวให้พี่ฟอสกับพี่จูไง
เดี๋ยวรอดูคลิปนะทุกคน เดี๋ยวเราจะโทรถ่ายมา
ไม่ลังเกงพี่โคตรเหม็นเลยนะ
จริงเหรอ
แม่งโตแม่งหยดเป็นก้อนเลย ก็ชุดเราชุดมีจำกัดอีก
เพิร์โต
ตาตก
เพิร์โต
ทุกคนพวกเรามีแฟนคอนด้วยนะ
ใช่ครับ
ได้ให้เราไปโชว์กินน้ำโตบนเวที
อย่าเลยเดี๋ยวจะมีคนอ้วกกลางเวที
ต้องรถ
นี่โรงแรมอยู่
นี่ฝั่งนี้ครับ
มันเข้าทางข้างหลังนี้ได้นะพี่ ไม่ได้ละปิดละ
ไปนี่ เหรอฮะ ไอเนี่ยราเมงเจ้าเนี้ยแปลว่าแม่งดังจริง
ผมเคยกินแล้วพี่ร้านเนี้ย
ดีนะ
ดี
คืออยากกินราเมงมากผม แล้วคือตอนเย็นไปกินชาบูแล้วมันอิ่มง่าย แบบไม่ได้จอยกับชาบูมากแต่ราเมงนี่คือที่สุด
เราลงเครื่องมาพูดเลยอยากกินราเมง
เอ๊ะผมเองก็ชอบนะ
ชอบพี่
ใช่ไหม
ที่สุดแล้ว แต่ร้านเนี้ยอร่อย ไปกิน
แต่คนต่อตั้งแต่เย็นยันตอนนี้ยังแน่นเลย
ใช่
เนี่ย
ร้านนี้ทุกคน แนะนำใครมานะฮะ
แต่นาโตะนี่แนะนำไหม
นะก็แนะนำนะ อาจจะมีบางคนชอบบางคนไม่ชอบ แล้วแต่คนไป
เท่าไหร่วะ 1,200 เยนเฮ้ยได้อยู่นะเนี่ย
ได้ อร่อยให้เยอะด้วยพี่ ชิวๆครับ feel like home
รองเท้า slipper
ชิวๆ feel like home
slipper กลางโตเกียว
โอ้โหจะบ้า แล้วใครบอกมาไลฟ์เฉยๆล่ะ
สวัสดีจากโคลัมเบียสวัสดีฮะ
ดีฮะ เอาจริงๆ fan con เราถ้าอยากให้เราสองคนทำอะไรก็
จริง เดี๋ยวนั่งปิดตรงนี้
พิมพ์มาได้นะครับผมโอเค นั่งปิดแล้วกินนัตโตะปิดไปพี่
กินไม่กินละ
ไม่เอาแล้ว
เพราะว่าเองติดใจ
โอ้ย เป็นนัตโตะ
เหม็นจริงไม่กล้าจับเสื้ออะไรเลยตอนนี้
โอ้โห โอ้โห อย่างนี้ก็ปลอมตัวกันไปเลย โอ้ป้ายกางเกงผมเอ้ยโอ้โห
มันไม่เลอะแล้วมันโดนมัน
เล่นสกปรก เล่นน้ำลาย
เอาเหรอ
ครับผมก็ ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวจะไปละแฟนคอนของพวกเรานะครับผมก็
ครับ
ใกล้แล้วอีก2 เดือนข้างหน้า
ใช่แล้ว ครับ
กดบัตรก็เร็วๆนี้แล้วเนาะ
เร็วๆนี้ก็กำลังคิดโชว์อยู่อย่างที่บอกไปนะว่าแบบใครอยากให้พวกผมเพิร์ธซานต้าทำอะไรอะบอกได้เลยนะคือแบบ
ใช่ครับ
กำลังวางแผนเหม็นมาก
แล้วก็แขะทางนี้
อยากเอาล้างมือสุดๆ ก็สามารถบอกได้นะว่าแบบอยากให้พวกเราทำอะไรกัน
ใช่ ครับผม
นะจ๊ะ ก็ดีใจมากๆที่แบบทุกคนแบบรักเราแล้วก็ชอบเราขนาดนี้แล้วตะเกียก็เห็นมีคนแบบแท็กเราเข้ามาว่าแบบเฮ้ยมาให้มันไหลอโบออกไปให้ตาตานี่
จริง อันนี้ อ่ะ
นี่
อยู่บนหัวเนี่ย ครับยังไงนะ
ก็แบบอยาก
มี
แบบขอบคุณทุกคนที่รักเรามาเสมอเลยจริงๆ
ใช่ครับผม
support เราจนเรา
สุดๆ
แบบขนาดนี้ก็แบบดีใจมากๆใช่
จนเรามีทุกวันนี้ได้ ก็ หลังจากนี้ก็เดี๋ยวพวกเราก็จะหาอะไรมาเล่นให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับผม
ครับ นี่หมามันเตะปากพี่เบี้ยวเลย
ไม่หายไปแน่นอน นี่ เดี๋ยวผมต่อไปจะเป็นผมนี่แหละเตะปาก
ไปเลยไป
อยากเล่นนะ ครับยังไงก็ฝากด้วยฮะเดี๋ยววันนี้ไปพักผ่อนแล้ว
นี่ รักนะจ๊ะเพิ่งเซ็นกันเสร็จเนี่ย
รักเหมือนกันนะครับใช่ก็เดี๋ยวไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะ
ขอบคุณมากครับให้หายคิดถึงั
ขอบคุณนะคร บ ให้หัวใจนี่บ๊ายบาย
ใน คิมิโนโตะบ๊ายบาย
ไป
มาต้ากอดพี่หนึ่งทีมา
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อะไร
กดเนี่ย
กดปิดนั่นแหละ เดี๋ยวก็จบตอนนี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ